ไม่มีแหล่งน้ำเลยเหรอ หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว ไม่มีแหล่งน้ำเลยป่ะ ไม่มีแล้ว โอ้ยบังเอ้ย
แหล่งน้ำคลอง
อยู่ไม่ได้ป่ะ รถรอขอมาได้ เครื่องรอขอมันไม่มีเครื่องรอขอมา เดี๋ยวดูอันนี้ก่อน
แจ้งมันบอกให้ว4ที่เกิดเหตุด้วยจากกระแสไฟฟ้ารอบบริเวณ
ต่อย ต่อย รถน้ำเข้าตรงนี้ไม่ได้เหรอ หัวหมากอ่ะ ย้อนสอนเข้ามาไม่ได้เลยเหรอ ลงอุโมงค์อ่ะให้ลงอุโมงค์มา เขาว่าเจ็ด ฝั่งนี้มันไม่มีเลยเดี๋ยวฝั่งเดียวมันเข้าไม่ได้
เกาะกลางถนนบริเวณเกาะกลางถนน
ฝั่งเดียวมันยาก
มีเปลวเพลิงขึ้นบริเวณถังเปลวขึ้นบริเวณถัง เจ้าที่รพกำลังใช้น้ำหล่อเย็นเจ้าที่รพใช้น้ำหล่อเย็นเปลี่ยน
ฮัลโหล อยู่วอเตที่เกิดเหตุ วอเตที่เกิดเหตุรถเป็นรถยูนิตสยามแก๊ส เป็นรถใหญ่สยามแก๊ส ขอท้ายรถเขียนว่าปิกนิกอ่ะ ปิกนิก ชนราวสะพานช่วงนี้ไฟลุกไหม้โหมแรงถ่ายวิดีโอไว้แล้วล่ะ แจ้งว10ยังลุกอยู่ยังลุกอยู่ยังคุมไม่ได้ยังคุมไม่ได้ สนับสนุนเครื่องรอขอลงอุโมงค์ลงอุโมงค์ สนับสนุนรอขอลงอุโมงค์มาหน่อย มาทางซอย24เข้ารามคำแหง24ลงอุโมงค์มาใกล้เคียงใกล้เคียงช่วงนี้ปิดถนนซ้ายขวาปิดถนนหมด อยู่บนสะพาน แค่เดี๋ยว ไอ้ ใครจะเข้า ไปปิด ยังไม่รู้
บ้า
เลี้ยงไว้ เลี้ยงไว้ก่อนเลี้ยงไว้ก่อน ช่วงนี้วอติดที่เกิดเหตุอ่ะ เลี้ยงไว้ก่อนน้ำจะพอหรือเปล่าไม่รู้นะเว้ย โอเค มันมีหัวเดียวเหรอ?